ผ่านครม.ไปเรียบร้อยแล้วครับ กฎหมาย Entertainment Complex ที่จะเดินหน้าสร้างหนึ่งในนั้นมีกาสิโนและสถานบันเทิงครบวงจร เรียกเสียงซีดซาดจากคอการเมืองและประชาชนอย่างมากครับ
ต้องบอกว่าการจะร่างกฎหมาย Entertainment Complex เนี่ย อะไรนะครบวงจรสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยถือเป็นความกล้าหาญนะ
ครับ
กล้าหาญของรัฐบาลนี้นะเพราะถือว่าโจทย์นี้ยากมากนะ
ใช่
ยากระหว่างว่าให้คนแยกแยะว่าเป็น Entertainment Complex กับคาสิโนเนี่ยไอ้นี้โจทย์นี้ยากแล้ว
ครับ
คนส่วนใหญ่เข้าใจนี่คือกฎหมายคาสิโนกฎหมายคาสิโน ไอ้นี้ก็โจทย์ยากแล้วแล้วด่านหินล่ะด่านหินไหนทั้งมีท้วงติงจากกฤษฎีกามีทั้งกระทรวงมหาดไทยและนี่ยังไม่พูดถึงนะถึงด่านที่วันหนึ่งถึงสวเนี่ย ผลจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น Entertainment Complex เนี่ยโอ้โจทย์ก็ยากแล้วก็ด่านหินด้วยถึงตอนนี้ต้องบอกว่าครม.เมื่อวานเป็นหลักการนะพี่โอเพราะ
ครับ
ตัวกฎหมายเนี่ยต้องส่งกลับไปให้กฤษฎีกาดูอีกทีนะ
กฤษฎีกา ได้ตั้งข้อสังเกตในร่างพรบฉบับนี้เช่นกัน
ครับ
ว่าสิ่งที่รัฐบาลประกาศไว้ก่อนหน้านี้ กับการยกร่างกฎหมายเนี่ยมันไม่ตรงปก
โอ
เพราะเอาไปซุกไว้อยู่ข้างในแต่สาระใหญ่จริงๆอ่ะ
้ ครับ
สาระใหญ่จริงๆของพรบฉบับเนี้ย มุ่งเน้นไปในเรื่อง ดึงนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมาใช้จ่ายในประเทศผ่านสถานบันเทิงครบวงจรผ่านห้างสรรพสินค้าผ่านสวนสนุกผ่านยอชต์คลับและก็จะมีกาสิโนหรือเครื่องเล่นเกมพวกนี้ตกประมาณ 10-20% เท่านั้น
10% ของพื้นที่และขวางไม่ขวาง ต้องฟังเหตุผลจากเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาครับ
ไม่ได้ขัดหรอกครับ จริงๆ Entertainment Complex มันอยู่ข้างในนโยบายนั้นอยู่แล้ว แต่มันเล็กนิดเดียวนึกออกปะ มันเล็กนิดเดียวอยู่ในนั้นน่ะ มันไม่ได้ใหญ่ไงแต่ว่าเป้าหมายของรัฐบาลที่จะทำคือถ้าเป็น man made destination อันนี้ดึงดูดการท่องเที่ยว ซึ่งนโยบายที่ 7 มันชัดเจนนะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นอย่างนั้น แหมไปพาดหัวกันซะจนบอกโอ้กฤษฎีกากระโดดขวางผมไม่ได้ขวางอะไรเลย เนื่องจากว่าร่างที่เสนอกับตัวเป้าหมายเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน ตกลงจะเอายังไงแน่ก็ให้ลองถามนะครับคณะรัฐมนตรีดูว่าจะเอายังไงแน่ร่างกฎหมายก็ทำไปก็พร้อมๆกันก็ทำได้เหมือนกัน ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรเลย เพียงแต่ว่าเอาอะไรแน่ แค่นั้นแหละ
นี่
คือระหว่างตัวร่างกฎหมายกับนโยบายที่แถลงเอายังไงแน่เพราะตอนนั้นบอกว่า เป็น man made ใช่ไหม man made
Man-made
destination ก็คือว่าแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย
ใช่
แสดงว่าเน้นท่องเที่ยวแต่ในหลักการเหตุผลดูเหมือนว่าเป้าหมายจะปราบพนันออนไลน์ ซึ่งไม่สอดคล้องกับนโยบาย
ใช่
สิ่งเหล่านี้มากกว่าเพราะตอนนี้กลับไปให้กฤษฎีกา พิจารณาใหม่และแน่นอนครับที่เหตุผลที่ต้องกลับให้กฤษฎีกาพิจารณาใหม่นั้นมาจากข้อสังเกต6ข้อฮะ
เป็น6ข้อที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาทำความเห็นไปยังรัฐบาลครับมาดูแต่ละข้อนะ
ครับ ข้อแรกก่อน
ก็หนักหนาอยู่
นี่ไง
สถานบันเทิงครบวงจรตามร่างกฎหมายของรัฐบาลที่กระทรวงการคลังยกร่างยังไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น Man-made destination ตามที่แถลงต่อสภานะท่าน นี่ข้อหนึ่ง มันเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นและร่างกฎหมายเนี่ยไม่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลเพราะมุ่งเน้นสถานบันเทิงครบวงจร
ครับ
ข้อ2หากต้องการจำกัดเฉพาะสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยต้องกำหนดให้ชัดเจนว่ามันคืออะไรบ้าง โรงแรมสถานบริการร้านอาหารแต่ละกิจกรรมนั้นมันมีกฎหมายเฉพาะกำกับในการออกใบอนุญาตอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องออกร่างกฎหมายใหม่ให้ซ้ำซ้อนเลยเอา
เพราะหลายกิจการเนี่ยมันมีกฎหมายของมันเฉพาะเพราะมาพอมีตรงนี้อีกมันเหมือนซ้ำซ้อน
ข้อ3รายงานผลการศึกษาของสภาเนี่ยมุ่งแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายนะ มันคนละความหมายกับความเข้าใจของประชาชนที่มีต่อสถานบันเทิงครบวงจรนะ มันไม่ใช่สถานที่จัดให้เล่นเฉพาะการพนันซึ่งมันมีกฎหมายคุมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขียนให้มันรัดกุม
ครับ
หากต้องการมีกฎหมายรองรับผลการศึกษาของสภา ก็ยังไม่ชัดว่าจะแก้ปัญหาการพนันยังไง นี่ข้อที่3
ข้อสังเกตที่4
หากต้องการจัดให้มีการเล่นการพนันที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยในสถานบริการหรือสถานที่อื่นเนี่ยทำได้เลยเพียงแก้กฎหมายพรบพนันที่บังคับใช้มา90 ปีแล้วเท่านั้นเอง
ไปแก้ตรงนั้นถ้าจะดูแลเรื่องการพนัน
นี่
ข้อสังเกตที่5ยังไม่ชัดเจนว่าร่างกฎหมายนี้มุ่งหมายเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ใดนะ ว่าหนึ่งต้องการผลักดันนโยบายแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นหลักหรือเป็นไปตามข้อเสนอแนะของสภาเพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายก็คือการมาธิการสภาเนี่ยไปเสนอแนะเรื่องแก้พนันผิดกฎหมาย
ยกการพนันขึ้นมาบนบก
โอ้ ซึ่งไม่ตรงเลยเพราะมีความหมายแตกต่างกันมากในการออกแบบ
ครับ
กลไกตามกฎหมายและโครงสร้าง ข้อสังเกตที่6สื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชนก่อนเสนอเรื่องต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณา
นี่ข้อที่6เนี่ยเป็นการปกป้องครม.ไว้
โอ้โหการสื่อสาร
จริงๆไอ้ร่างพรบที่กระทรวงการคลังเสนอเนี่ยนะ มันมีหมวด7หมวด ทั้งหมด7หมวดแล้วเขียนบอกว่าคืออะไรอะไรแต่ปัญหาใหญ่ ก็คือมุ่งเน้นตกลงสร้างเรื่องของแก้การพนันที่ผิดกฎหมายใช่ไหม
และแน่นอนครับมันในร่างกฎหมายเนี่ยนะคณะกรรมการที่ใหญ่ที่สุดนะก็คือคณะกรรมการนโยบาย
นี่ ใช่
ซึ่งนายกเป็นประธานรองนายกที่นายกมอบหมาย
ครับ
และรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆอีก6กระทรวงกระทรวงหลักกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงพาณิชย์อะไรเนี่ย
ครับ
ไอ้เนี่ยใหญ่สุดเพราะจะกำหนดกติกาและเป็นผู้ให้ลายเส้น เรียกว่าคณะกรรมการนโยบายนายกเป็นประธานและวันเมื่อวานที่คุณทักษิณขึ้น
ให้ใบอนุญาต
เวทีของข่าวหุ้นพูดเรื่องหุ้นยังพูดถึงเรื่อง
ครับ
entertainment เลยว่าโอ้ไอ้กฤษฎีกาไม่ได้เห็นต่างแค่เนื้อหาคาสิโนมากเกินไปปรับแก้ก็จบ มองแบบนั้น
มองบวกครับมองบวกแล้วคุณทักษิณบอกว่า
ครับ
Entertainment Complex เนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้
ครับ
ให้กับประเทศมากนะถึงขนาดประกาศเลยนะ
ครับ
ถ้าอนาคตต่อไปทำให้ตลาดหุ้นเราใหญ่ขึ้นเอา Entertainment Complex เข้าไป
เอา Entertainment Complex
จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
เข้าตลาดหุ้น ไอ้นั่นคือข้อสังเกตของสำนักงานกฤษฎีกายังมีข้อสังเกตความเห็นของสภาพัฒน์ด้วยซึ่งสภาพัฒน์จะมองในมิติของเศรษฐกิจของการท่องเที่ยว
ครับ
ระมัดระวังข้อแรกเลยระมัดระวังธุรกิจที่สุ่มเสี่ยงเช่น กาสิโนเพราะใน Entertainment Complex จะมีหลายกิจกรรม
ครับ
เช่นคาสิโนและให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมาย
มีข้อวิตกกังวลในเรื่องนี้อยู่เรื่องเดียวเมื่อมี Entertainment Complex เนี่ยจะกำกับดูแลไม่ให้
ใช่
ประชาชนคนไทยเนี่ย ที่หลงไหลด้านการพนันเดินเข้าไปกาสิโนจำนวนมากในขณะที่ขาดรายได้ยังไง
ควรเน้นพัฒนาพื้นที่ส่วนใหญ่ตามบัญชีแนบท้ายเป็นอันดับแรก และกาสิโนต้องเป็นพื้นที่ส่วนน้อย
ในบัญชีแนบท้ายประกาศในร่างนี้ไว้ชัดเจนว่าต้องประกอบด้วย 1 โรงแรม 2 ห้างสรรพสินค้า
ครับ
3 สถานบริการ 4 เกม 5 ยอชต์คลับ
ครับ
6 โอจิปาถะบันเทิงเลยพี่มี
ซึ่ง ไม่มีคำว่าคาสิโน
ไม่มีกาสิโนอยู่เลย
แต่พอเว้นก็ท้ายว่าแล้วแต่คณะกรรมการจะพิจารณาเพิ่ม
ใช่
3ธุรกิจคาสิโนมีนัยยะต่อการพัฒนาประเทศหลายมิติโดยเฉพาะผลกระทบด้านลบต่อสังคมนี่คือมุมมองความคิดเห็นของสภาพัฒน์นะโอ้
นี่ เห็นด่านยังด่านหินโจทย์ยากสำหรับรัฐบาลที่จะเดินหน้าแต่ถามว่าตอนนี้รัฐบาลเดินหน้าไปหรือยังเดินแล้วเมื่อรับหลักการโดยครม.ครับ
ครับ แน่นอนครับ หลังจากนี้คิดว่าต้องดูแล้วเนี่ยครม.เห็นชอบหลักการส่งกฤษฎีกาพิจารณาตัวร่างเนี่ยคิดว่าต้องนำกลับครม.อีกครั้งหนึ่ง ก่อนครม.เข้าสู่สภาซึ่งกระทรวงการคลังมั่นใจว่า2 เดือนนี้จะเข้าสู่ สภาได้
เร็วช้า
ครับ
ให้ไปดูที่คณะกรรมการกฎหมายของกฤษฎีกาเขาว่า
คณะที่5นะ
คณะที่5เนี่ยมันดูในเรื่องอะไรเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมครับ
ครับ
และเป็นกฎหมายที่อาจจะเกี่ยวพันกับสังคมด้วยคราวนี้เรามาดูคนอื่นสิในครม.มีใครเห็นอะไรบ้างกับเรื่องของ สถานบันเทิงครบวงจรที่มีกาสิโนพ่วงอยู่ด้วย 10-20% ครับ
และแน่นอนครับรัฐมนตรีว่าการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยคุณวราวุฒิเนี่ยศิลปะอาชาเนี่ยต้องห่วงเรื่องนี้ในกลุ่มเปราะบาง
คุณวราวุธเห็นว่าในกลุ่มเปราะบางเนี่ยเราก็มีความเป็นห่วงในส่วนของผู้มีนิสัยติดการพนัน หรือแม้แต่การจะใช้แรงงานจากกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการที่จะทำงานในระบบดังกล่าวเนี่ยตอนนี้กระทรวงพม.เนี่ยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้เขียนข้อกังวลข้อห่วงใยต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติเนี่ย มีฐานที่มั่นอยู่ที่ไหนที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ รัฐบาลก็ส่วนรัฐบาลเรื่องของกฎหมายต้องเข้าสภาทางพรรคได้เรียนกับผู้ร่วมรัฐบาลแล้วว่าสสของพรรคขอไม่เห็นด้วยเพราะว่าเป็นพื้นที่ของพี่น้องมุสลิม และผิดหลักของการหลัก
มันผิดหลักของศาสนาลองพรรคประชาชาติประกาศหนุนกาสิโนสิ <laughs> รับรองเลยไม่เหลือเลยพี่วี
ปัญหาคืออย่างที่บอก
ไม่ใช่พี่วีนี่นะพี่วีนี่
คือปัญหาที่ว่าเนี่ยคาสิโนมันเป็นส่วนน้อยของ Entertainment Complex และคนส่วนใหญ่เนี่ยทั่วไปเนี่ยให้ถามยังไงเขาคิดว่านี่คือกฎหมายคาสิโนแหละไอเนี้ยที่เมื่อกี้
นั่นแหละต้องทำความเข้าใจครับ
ที่ กฤษฎีกาบอกว่าการสื่อสารเนี่ย
อ้าวคราวนี้
ยังมีหลายพรบที่เกี่ยวข้องกันยังซึ่งได้แนะนำไปแล้วรอให้เข้าประชุมครม.ให้เรียบร้อยก่อนผมก็จะมาพิจารณาเพราะเป็นกฎหมายสำคัญและ กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบตามพรบการพนันจึงต้องมาให้ข้อมูลต่อครม.มากที่สุด
นี่คือท่าทีของอนุทินชาญวีรกูลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอันดับสอง
ครับ ครับ
เดิมทีใบอนุญาตในเปิด
เรื่องพนัน
บ่อนการพนันอยู่ในอำนาจของกระทรวงมหาดไทยครับ
ครับ
มหาดไทยมีอำนาจ 100% สถานบันเทิงโรงแรมคอมเพล็กซ์ก็อยู่ในอำนาจของใครมหาดไทยครับ
และเมื่อเป็นสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยอำนาจการออกลายเส้นให้ใบอนุญาตนี้อยู่ที่ครับอยู่ที่คณะกรรมการนโยบาย ข้ามกระทรวงมหาดไทยเพราะไม่แปลกนะฮะที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพรบการพนันเนี่ยซึ่งกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบเนี่ยต้องกลับมาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเข้าครม.เนี่ยมหาดไทยจะมีความเห็นยังไงนี่ผมว่าเนี่ย
โจทย์ยากอีก
ไอเนี่ยด่าน
โจทย์ยากด่านหินอีก
ต้องบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยกับ Entertainment Complex เนี่ย ไม่ใช่โจทย์อย่างเดียวเป็นด่านด้วยนะ แล้วด่านเดียวด้วยถ้าภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยก็อย่าคาดหวังนะว่าถ้าวันหนึ่งต้องเข้าสภาวุฒิเนี่ย จะเป็นด่านยากไหมโอ้โหนี่
โหด่านยากเอ้าเอกชนล่ะเห็นยังไงนี่คุณเทียนประสิทธิ์นะ
ครับ ครับ
ชัยภัทรานันท์นายกสมาคมโรงแรมไทยบอกว่ามันเป็นเรื่องดี
ครับ
เพราะมันจะช่วยกระตุ้นการลงทุนและเศรษฐกิจของประเทศ แต่รัฐบาลต้องตอบวัตถุประสงค์ให้ชัดนะ ว่าอยากลดพนันออนไลน์ หรืออยากเพิ่มรายได้เอาไว้ชัด
อยากเพิ่มได้คือเรื่องของการท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
เพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่าสับสนตามข้อสังเกตของ สำนักงานกฤษฎีกานะ ว่าระหว่างคาสิโนกับเพิ่มรายได้เนี่ยที่ man made destination เนี่ยสุดท้ายแล้วนโยบายที่แถลงไว้นั้นน่ะมันคืออะไรนะ